สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่มีชื่อว่า Not Go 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 เป็นแอปที่สะสมเหรียญตรงนี้แล้วก็กดถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาทเท่านั้น เกมเล่นไม่ยาก ส่วนการล็อกอิน Facebook หรือไม่ก็บัญชี Google ส่วนการแนะนำเพื่อน เมนูแนะนำเพื่อนของแอปก็คือตรงนี้ที่เขียนว่าเชิญ นี่นะคะ เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้ ส่วนเมนูอื่นๆ พวกนี้ไม่มีความจำเป็นค่ะ ไม่มีความสำคัญ ก็หลักๆก็คือแค่นี้เลย ส่วนการเล่นเกมของแอปยิ่งง่ายเลยค่ะ อ่ะ เราก็กดเล่นเกม เกมมีชื่อว่า Not Go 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 เป็นแอปที่ถอดน็อต เนี่ยค่ะ อืม ถอดน็อต ถอดสกรูแล้วก็สะสมเหรียญ ถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของแอปถอนเข้า True Money Wallet สิบ บาท ส่วนการเล่นเกม ถ้าเราเล่นเกมผ่านในแต่ละด่านนะคะ เขาจะมีคะแนนให้เรา ซึ่งคะแนนที่แอปเขาให้อ่ะ มันจะอยู่ที่ เอ่อ ด่านละ ไม่ผ่านนะ ด่านละ ยี่สิบ คะแนน ถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็ไปกดดูโฆษณาเอา อุ้ย อ่า อันนี้คือการเล่นเกมจะเป็นแบบนี้ สำคัญให้ดูโฆษณา อ่า ให้ดูเวลาขออภัยให้ดูเวลาตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าเวลาหมดก็คือเราไม่สามารถเล่นต่อไปได้ อืม ได้ละอันหนึ่ง <laughs> นี่นะ อ่า ประมาณนี้สำหรับการเล่นเกมก็ ใครที่เป็นสายเกมนะคะ แล้วอยากเล่นอยาก อยากลองเล่นเกมประมาณแบบนี้ก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป แต่ถ้าไม่ใช่สายเกมหรือไม่ชอบเล่นเกมประมาณแบบนี้ก็รอเว็บอื่นหรือแอปอื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับการมาแนะนำแอปใหม่ ส่วนถามว่าแอปนี้ถอนได้จริงไหม แอปนี้ถอนได้จริงค่ะ เพราะว่านุชเห็นน้องเขาเอามารีวิวว่าถอนได้จริงก็ลองกดดูนะคะ